เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับ ใครอยากจะตรวจ การรับงานและการจ่ายงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในยุคร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรี ไปยังกันจอมพลังก็ไปตรวจสิ ส่วนใครอยากจะตรวจการเบิกจ่ายเงินและการใช้จ่ายเงินของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ก็ตรวจสิ ทั้งสองส่วนนี้มีระบบการตรวจสอบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าได้ตรวจกันหรือไม่ แค่นั้นเอง และในการตรวจเข้มงวดเพียงใด ผมคิดว่าร้อยเอกธรรมนัสควรประกาศให้มีการตรวจสอบได้เลย เช่นเดียวกับกันจอมพลังหยุดทุกงานแล้วบอกว่าวันนี้2 วันนี้มาตรวจสอบกูเลย จะได้จบ และไปทำสิ่งที่คุณทั้งสองก็คือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ากับกันจอมพลังรักชอบและมีจิตเจตนาดีๆที่จะทำกันต่อไป ส่วนกองเชียร์นั้น ผมได้โพสต์ไว้ในปูจิตรกรบุษบาเช่นกันว่า กองเชียร์ต้องไม่ทำให้กันจอมพลังกลายเป็นคนกระจอก ด้วยการไล่ด่าคนที่จะตรวจสอบกันจอมพลัง จงยิ้มหวานๆอยู่กับกัน เชิดหน้าเป็นพลังให้เขาในยามที่ถูกตรวจสอบ จงสง่างามในความรัก ถ้าคุณเชื่อมั่นกันจอมพลังคุณต้องกวักมือเรียกทุกคนที่อยากตรวจสอบว่ามาเลยเชิญพวกมึงด่าหน้ากันเข้ามา เพราะการตรวจสอบจะพิสูจน์ความเป็นทองเนื้อแท้ ของกันจอมพลัง ดังนั้นจะไปโกรธคนที่เขาจะตรวจทำไมแม้เราจะรู้ว่าบางคนบางตัวแม่งเจตนาไม่บริสุทธิ์หรอก มันจะต้องการ ทำลายความน่าเชื่อถือหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า discredit ทั้งกันจอมพลังและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ช่างแม่งไปเลย ถ้าเรามีเครดิตจริงๆบนความสุจริตที่แท้จริง มึงจะตรวจกันสักกี่ร้อยคนกี่ล้านคนมึงด่าหน้าเข้ามาตรวจเลย ก็แค่นั้น กองเชียร์กันจอมพลังกองเชียร์ร้อยเอกธรรมนัสจึงควรจะต้องเข้มแข็งและแข็งแรง ไม่ควรจะกรีดกราดวีดวาดแล้วโกรธเคืองทุกคนที่จะมาตรวจ พฤติกรรมแบบนี้มันกระจอก มันทำให้กันจอมพลัง ดูไม่มีพลัง อย่าทำให้คนที่คุณรัก คนที่คุณเชื่อมั่น คนที่คุณศรัทธากลายเป็นไอ้กระจอก นี่ขอร้องแทนกันจอมพลังเลย เพราะส่วนตัวผมเชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ดี กันจอมพลังก็ดี แม่งไม่กลัวการตรวจสอบ มาตรวจเลย ดังนั้นกองเชียร์หยุดกรีดกราดวีดวาดและโกรธเคืองทุกคน แล้วแหวกทางเลยว่ามาค่ะ เชิญค่ะ ดื่มอะไรมาหรือยังคะ คอแห้งไหมคะ กระหายไหมคะ หิวไหมคะ จะได้มีแรงตรวจสอบรับอะไรเพิ่มไหมคะ จงเป็นกองเชียร์แบบนี้ และทั้งกันจอมพลังทั้งธรรมนัสพรหมเผ่า เขาจะสง่างาม จงส่งเสริมความสง่างามของทั้งตัวคน ตัวมูลนิธิ ตัวกระทรวง ตัวรัฐมนตรี เรื่องนี้ จบแค่นี้ ที่เหลือรอกระบวนการตรวจสอบก็เท่านั้นเองนะครับ